สำหรับวัคซีนเพื่อที่จะป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า แต่ละประเทศที่เขามีการพัฒนาวัคซีนการมีการทดลองกันเนี่ยมีความคืบหน้าอย่างไรบ้าง ตอนนี้นี่มีข้อมูลกันมาจากทาง ไฟเซอร์ อิงก์ นะคะ ที่เขาบอกไว้ว่าเขาน่าจะประสบความสำเร็จ แล้วก็นำเอาวัคซีนมาใช้ได้สักประมาณเดือนตุลาคมนี้นะคะ ก็มีการคาดการณ์กันล่ะว่าน่าจะช่วยทำให้สถานการณ์ดีขึ้นได้อย่างแน่นอน รายงานข่าวจาก ไฟเซอร์ อิงก์ บริษัทเภสัชภัณฑ์ยักษ์ใหญ่ของสหรัฐอเมริกา เขาพูดถึงผู้เข้าร่วมการทดลองทางคลินิกระยะ สาม ของวัคซีน บี เอ็น ที หนึ่งหกสอง บี สอง สำหรับป้องกันโควิด สิบเก้า ที่เขาพัฒนาร่วมกันกับ BioNTech พันธมิตรสัญชาติเยอรมันเผชิญผลข้างเคียงจากวัคซีนในระดับเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะ ได้แก่อาการเหนื่อยล้าปวดศีรษะหนาวสั่นและปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ผู้เข้าร่วมการทดลองบางคนมีอาการไข้ ซึ่งบางรายนี่มีไข้สูงเลยนะคะ ผู้บริหารของไฟเซอร์ก็ได้บอกในการประชุมร่วมกันกับผู้ลงทุน ว่าผู้เข้าร่วมการทดลองมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คน ได้รับวัคซีนโดสที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะนี้บริษัทได้รับอาสาสมัครมากกว่า สองหมื่นเก้าพัน คน เข้าร่วมการทดลองที่ต้องใช้อาสาสมัครรวม สี่หมื่นสี่พัน คน ก็คาดการณ์ว่าน่าจะเปิดเผยแถลงการสรุปเกี่ยวกับประสิทธิภาพของวัคซีนตัวนี้ได้ ภายในช่วงสิ้นเดือนตุลาคมนะคะ ซึ่งกองทุนความมั่นคงแห่งชาติของรัสเซีย เขาก็มีการเปิดเผยด้วยเช่นเดียวกันเรื่องของการทำข้อตกลงร่วมกันกับบริษัท ด็อกเตอร์ Reddy Laboratories จำกัด เพื่อจัดสรร Sputnik ไฟว์ วัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า สัญชาติรัสเซีย ให้กับบริษัทยาของอินเดียจำนวน หนึ่งร้อย ล้านโดสค่ะ แถลงการของกองทุนระบุเลยว่าการส่งมอบวัคซีนอาจจะเริ่มต้นขึ้นในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบ ก็จะขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์และความสำเร็จของการทดลองและการขึ้นทะเบียนวัคซีนโดยหน่วยงานกำกับดูแลในอินเดีย คือย้อนกลับไปตั้งแต่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ทางกระทรวงสาธารณสุขของรัสเซีย เขามีการขึ้นทะเบียนวัคซีน Sputnik ไฟว์ ซึ่งพัฒนาโดยสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์ด้านระบาดวิทยาและจุลชีววิทยากามาเลยา ส่งผลทำให้ Sputnik ไฟว์ นี้กลายเป็นวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ชนิดแรกของโลกที่มีการจดทะเบียนนั่นเอง แต่ว่าอันนี้ต้องย้ำนะคะว่ายังไม่ได้รับการรับรองจากทางองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ แต่อย่างใดค่ะ